มาครับวันนี้เรามาเที่ยววัดตะโกนะครับผม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันนะว่า มันจะคุ้มค่าไหม แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับมาก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ เดี๋ยวเราลองพาดูรอบๆครับผมผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ที่เขาล่ำลือกันเนี่ยที่ใครร้องเพลงวะ มนแคนแก่นคุณป่ะครับนี่ วัดตะโกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าครับผมเพิ่งจะมาถึงเนาะเดี๋ยวผมพาชมดูรอบๆก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปไหว้ตรง ชมเรียกอะไรวะ นี่ ว้าว วิวทัศน์สวยมากครับอันนี้น่าจะข้างห้องน้ำอ่ะ ว้าวสวยงามมากครับผม ตอนนี้ผมประมาณสักสามโมงกว่าๆครับผมมา ลองรอบๆนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ค่อยได้อ่านประวัติมันนะครับว่าเป็นยังไงนะ พอดีช่วงนี้ช่วงโควิดครับคนอาจจะน้อยนิดนึง นี่นะครับเราจะลองดูรอบๆนะครับ อันนี้มันไม่แน่ใจมันคืออะไรแต่มันมีศาลากลางน้ำอ่ะสวยงามไหมครับ อ๋อหลวงพ่อรวยครับผม เมื่อกี้ผมจะนะครับมีหลวงพ่อรวยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับถ้าว่าใครอยากมามาได้นะครับเดี๋ยวค่อยเรา ไหว้ข้างในนะครับน่าจะเป็นอุโบสถครับเนี่ยสวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณในวัดก็ถือว่าสวยงามมากครับก็จะปูกระเบื้องแบบสวยงามเลย นี่นะครับ ดูรอบๆวัดก่อนนะ หลวงพ่อรวยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับถ้าว่าใครอยากมานะ มาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปในอุโบสถนะครับว่าเขาจะให้เข้าปะ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับเราต้องไปคัดกรองก่อน สวยงามไหมครับ มา ไปต่อนะครับหลังหลังจากเราออกออกจากอุโบสถนะครับมาลองไปดูตรงพระธาตุครับ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน นี่นะครับหลวงพ่อ สวยงามมากครับบริเวณในวัด ขอพร เท้าเท้าเทวสุทัศน์เดี๋ยว ไม่เป็นมา มันไปฝั่งไหนครับฝั่งนู้นนะตรงตรงอุโบสถอะครับมันโดนไปฝั่งไหนวะ ไปฝั่งนี้ที่จริงเขาจะปิด สิบหกนาฬิกาประมาณสัก สี่โมงกว่าๆนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็จะปิดแล้วมั้งครับเพราะคนไม่ค่อยมีแล้วอะ ผมมาก็ประมาณเกือบบ่ายสามกว่าๆแล้วเนาะกว่ามาถึงเฮ้ย ออกมาประมาณเกือบ บ่ายสองมาถึงนี่ประมาณบ่ายสามกว่านะครับ ผมมาจากกรุงเทพนะครับถือว่าชั่วโมงกว่าก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับถ้าว่าใครอยากมานะ แถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นในช่วงโควิดนะครับคนอาจจะน้อย แทบจะไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ นี่ครับ แต่ไม่ทราบว่าเขาจะให้เข้าไหมครับเนี่ย ถ้าให้เข้าก็ดีนะครับไม่รู้จะให้เข้าเปล่าเดี๋ยวลองไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปชมดูข้างในนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบบริเวณรอบๆพระธาตุนะครับ เขาจะปลูกต้นไม้สวยงามมากเลย แต่ไม่ทราบว่าเขาจะให้เราเข้าไหมนะเดี๋ยวลองดูนะ ถ้าใครอยากมามาได้นะครับถือว่าก็ไม่ไกลมากครับจากกรุงเทพก็ไม่กี่กี่กิโลเมตรนะครับมาได้นะครับ เฮ้ยเขาเข้าทางไหนวะเนี่ยเข้าฝั่งนู้นปะ <laughs> ผมมาผิดที่นะครับเดี๋ยวก็เราพาดูรอบๆก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปใน ใต้ เจดีย์นะครับมันจะมีอุโมงค์ให้เราเข้าไปนะครับตรงเจดีย์ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับเดี๋ยวเราลองหาทางเข้าไปนะครับ นี่ คนจะถ่ายรูปกันเต็มเลยอ่ะ ผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนมากคนจะมาพวกทำมาค้าขายก็จะมาขอพรกันเยอะมาก นี่นะครับผมนี่คนร่วมเยอะนะครับหน้าทางเข้านะครับ จะเขียนว่าไง กรุณา ล้างมือให้สะอาดนะครับนี่ทางเข้านะครับ สวยงามมากเต็มด้วยให้ถ่ายรูปไหมเนี่ย ทางเข้านะครับทางนี้ ทางหน้าพระธาตุ อ๋อรูปปั้นหลวงพ่อรวยนะครับเหมือนมาก รูปจำลองนะครับหลวงพ่อรวย นะครับเดี๋ยวเราลองพาไปดูข้างในนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราถ่ายรูปไหม น่าจะให้ถ่ายอยู่มั้ง โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ โอเคนะครับหลังจากเราออกมาจาก ใต้พระธาตุนะครับแต่ว่าสรุปคือ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับพอดีมันมี ร่างของหลวงปู่รวยนะครับ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับข้างในนะครับแล้วก็เลยออกมาข้างนอกตอนนี้ ถ้าว่าใครจะมา <coughs> สนใจนะครับมันจะมีเหรียญนะครับแบบนี้ ห้าร้อยบาทนะครับพันหนึ่งก็มีนะครับเดี๋ยวแต่เราจะบูชานะครับ นี่ อันนี้บริเวณรอบๆในวัดนะครับ หน้าหน้าพระธาตุนะครับหลวงพ่อรวย นะครับรอบๆจะมีต้นไม้เขียวขจีสวยงามมากนะครับ พอดีผมมาตอนช่วงโควิดพอดีครับ เขาว่าจะปิดปรับปรุงอีกสามวันครับทำความสะอาดละไอ้ทำความสะอาดนะครับตอนนี้เรา ไปหาทางออกกันทางออกกันครับ แต่ว่ารู้สึกวันนี้คนอาจจะเงียบๆเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดไง นี่ครับถ้าว่าใครมาก็อย่าลืม มาทำบุญกันหรือว่ามาแนะนำถ่ายรูปได้นะครับมาเช็คอินกันได้นะครับแถวๆจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นศาลานะครับกลาง กลางน้ำเลยนะครับ มีต้นโพ ลมเย็นมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเห็นแค่เขาเคยร้องนะมนมนแลนแก่นคุณนะมนแคนแก่นคุณครับที่ร้องเพลงก็ผมก็เลยตามมา สวยงามตามท้องเรื่องนะครับถ้าว่าใครอยากมามาได้นะครับ ไอ้เรื่องประวัตินี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับเรื่องประวัตินะผมยังไม่ได้อ่านครับ ผมนึกถึงปุ๊บผมมาปั๊บครับผมจะมากราบไหว้ไง มาครั้งแรกเหมือนกันครับถ้าว่ามีโอกาสหน้าน่าจะมารอบสองนะครับ นี่ครับ บริเวณในวัดนะครับสวยงามมากครับ จะมีต้นไม้เต็มเลยครับในวัด ว้าวมันจะมีแบบรูปภาพจำลองนะครับเห็นปะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้บริเวณในวัดนะครับผม ที่จริงอ่ะวัดมันก็ไม่กว้างมากครับแต่ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรามานะครับรอสิบครับเพิ่งจะมานะเห็นมันรูปภาพอยู่ใน ใต้ไอ้พระธาตุครับแต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปอ่ะผมอยากถ่ายมากเลยแต่ไม่กล้าถ่าย นี่นะครับเดี๋ยวลองมาดูอีกรอบนึงก่อนจะกลับก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม น่าจะเป็นศาลามั้ง เดี๋ยวเรารอไปรับเหรียญนะครับอันนี้คือโฉนดรับเหรียญนะที่ดิน โฉนดที่ดินรับเหรียญนะครับ อ๋อเขาจะติดกรอบให้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับแป๊บนึงปิดคลิปก่อน